มันไม่เหมือนวีบเว้ย
ใช่
วีบมันนั่งเนี่ยมึง
แล้วเด็ดขาดเลยอะ
ถ้าเขาไม่พอใจเขาบอกว่า
เปลี่ยนเลย
เขาขอเปลี่ยน วีบก็ทำได้เขาเรียกมาขอเปลี่ยน
ครับ
นะมีหรือเปล่าที่จะมี พลัง power ภายในในการที่จะ จัดการอะไรต่างๆแล้วก็อย่างวูเนี่ย
อยากให้เสวีกลับมาเป็นนายก ฮะ
ผมก็เจอวูมันก็ไม่ว่าอะไร General President
ครับเสครับล่าสุดสื่อต่างชาติเนี่ยออกมาวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าทัพนักกีฬาไทยเนี่ยครั้งนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีแล้วก็คาดว่าน่าจะได้ ไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้คือ8เหรียญทองเนี่ย ตรงนี้เสมองว่าไงครับ
ผมก็กะว่าประมาณนั้นนะฮะขณะนี้ ถ้ามวยยังได้สัก2เหรียญทองเราถึงแน่8เหรียญทองแต่ถ้ามวยยังไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้2เหรียญทอง คือนักมวยขณะนี้เราเหลืออีก3คนนะ แล้วก็ยังเหลือนักมวยหญิงกับนักมวยชาย เราก็หวังว่าถ้าอาจมวยหญิงเนี่ยก็ยังมีหวังอยู่เพราะว่ายังเคยเป็นแชมเปี้ยนมาเก่า
ครับ
ถ้าหากว่าได้อีกสัก1หรือ2แล้วก็เทควันโดนะครับตามที่เราหวังไว้สำหรับตะกร้อนี่เราหวังไว้4เหรียญทองเลย
ครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เราคงจะได้อีก2เหรียญทองแน่นะครับเพราะว่า คุยกับเมื่อเช้านี้นะครับที่พม่าไปชนะอินโด ก็พม่าเคยแพ้เรามาแล้วแล้วเราก็จับทางพม่าได้แล้วเราแน่นอนแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเราได้อีก1เหรียญทอง แล้วตอนบ่าย ก็ผู้ชายก็ไม่มีปัญหานะครับเจอกับเกาหลี
ครับ
ก็คงได้อีก2เหรียญทองก็จะเป็น3แล้วต่อไปก็จะได้อีก2เหรียญทองแน่นอนก็ยืนยันว่าเราจะได้5แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเทควันโดได้อีกสัก1ก็ 6ก็ดูที่อยู่ที่มวยนะครับจะเป็นการตัดสินว่า
ครับ
จะได้ถึง8เหรียญทองหรือไม่
ครับผมครับก่อนหน้านี้ครับ มีเรื่องการตัดสินที่ค้านสายตาออกมาให้เห็นเนี่ยตรงเนี้ยคนไทยรู้สึกหงุดหงิดหัวใจเหลือเกินตรงนี้มองว่ายังไงครับผม
ครับ ผมก็ไปดูเหมือนกันนะฮะ
ฮะ
อย่างสายลมก็ตามนะฮะอย่างชัดชัยก็ตามนะฮะของเราต่อยดีอ่ะ แต่เวลาออกมามันเสียความรู้สึกเหมือนกัน ผมว่าในเรื่องของ การตัดสินด้วยสายตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของมวยเนี่ย
ครับ
ผู้บริหารสมาคมมวยจะต้องมีเขาเรียกอะไร inner power อย่างสมัยที่ทวีปเขาดำเนินการอยู่นะครับ
ครับ
ก็มีพลังต่อกรรมการ พวกเชิ้ตขาวทั้งหลายเนี่ย ที่จะไม่กล้าตัดสินใจค้านสายตาเพราะว่าเขาจะเล่นงานทันทีเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาสามารถจะเกาะคอมพิวเตอร์แต่ละคนที่ให้คะแนนทั้ง3คนได้ว่าแต่ละคนเนี่ย ให้คะแนนกันยังไงแล้วให้คะแนนผิดจากคนไหนไปบ้าง
ครับ
เนี่ยครับคือสิ่งที่จะต้องติดตามเขาให้ได้และต้องมี power ในการติดตามด้วย
ครับ
ถ้าไม่งั้น ประเทศที่มี power ภายใน ต่อคณะกรรมการต่อ สหพันธ์มวย จะมีโอกาสมากกว่า
ครับผม
เหมือนกับสมัยก่อนเนี่ย ที่เสวีท่านวิ่งทั้งวันนะ
ฮะ
ดูคอมพิวเตอร์ดูการให้คะแนนดูอะไรต่างๆก็ทำให้กรรมการเนี่ย กลัวจะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะตัดสินครั้งต่อไป
ครับ
ก็ไม่กล้าที่จะทำอย่างที่มีอยู่ครั้งนี้นะครับ
ครับผมครับอีกครึ่งทางสุดท้ายครับสำหรับทัพนักกีฬาไทยยังเป็นห่วงอะไรแล้วก็อยากฝากอะไรกับนักกีฬาบ้างครับ
สำหรับตัวนักกีฬานะผมไม่ห่วงผมอยากจะฝากกับผู้บริหารสมาคมกีฬาว่า มาเห็นสภาพอย่างนี้แล้ว แล้วก็เห็นการพัฒนาของหลายชาติ แม้แต่ชาติที่ไม่เคยได้เหรียญบางอย่างเลย แล้วก็ในเรื่องของบางสมาคมไม่อยากเอ่ยชื่อสมาคมนะจะต้องกลับไปพัฒนา สมาคมของตัวเองให้ดี จะต้อง แสดงความต้องการต่อ ของสมาคมต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยต่อกระทรวง
ครับ
แล้วกระทรวงกีฬาเนี่ยซึ่งจะเป็นต้องกระทรวงหลักเนี่ย เราได้เห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นเต็มที่นะครับในการที่จะเข้าไปดูแลลึกซึ้ง ในแต่ละสมาคมซึ่งเรา เคยได้แล้วก็เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เลยไม่ได้เหรียญเลย
ครับ
ไม่ว่าจะแบดมินตันหรือไม่ว่าจะวูซูอย่างเงี้ยนะครับแหมมันน่าเสียดาย
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องง่ายแม้แต่ยิงธนูนี่ก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีการบริหารจัดการให้นักกีฬามีความสามารถในคราวต่อไปก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
นะครับ เห็นบอกว่า